แข่งไปกันได้
วันนี้มาขึ้นบนดอยกันครับ อันนี้เป็นสะพานเป็นบันไดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป นะครับ วันนี้มาเดินขึ้นบันได ไปบนดอยบนภูเขา ไปดูว่าข้างบนมีอะไรนะครับ วันนี้หัวยัน ต้องอุ้มขึ้นนะครับ วันนี้ <laughs> ปล่อยให้เดินล่ะ เริ่มเมื่อยแล้วครับ เริ่มปวดขาแล้วครับ
ออกกำลังกายนี่คือ เลย
นี่ครับด้านล่าง ขึ้นมาแล้ว ตอนนี้มาอุ้มหัวยอนแล้ว อุ้ยเหนื่อย ดูครับดูข้างล่าง ประมาณ ไม่ถึง100ซี่แต่ก็สูงอยู่
สาบานว่าไม่ถึง
ฮะถึงเหรอ
ไม่เหรอ
เอาเดินไป มีอะไรครับ อันนี้เป็นสุสานกันนี่ น่าจะเป็นสุสานนะครับ นี่เป็นบริเวณรอบๆ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่าง มองลงไป ไปแล้ว นี่ครับเป็นสุสาน สุสานอะไรของใครสักคน นะครับ มองลงไปข้างล่างมีหมู่บ้านอยู่ข้างล่างนะครับ ครับ อะไร สวยไหม
งามเลย
สวยงามเลยเนาะ
งาม อีโมไม่สวยได้เลยอะตอนเนี้ย
นี่ครับ
อีโมเหนื่อย
จะมีหมู่บ้านอยู่ด้านล่าง
แต่มันไม่ได้มีที่ออกกำลังกายอย่างนี้ด้วยเนาะ
มีดอกมีดวงอย่างเลย
ไอ้รถไปพุ่นก็
อีกหนึ่งที่ครับวันนี้สวนสาธารณะ ของเล่นเด็กเยอะเลย หาถ่ายรูปเล่นครับ เฮ้ยนี่เหมือนที่บนท่านเลยเหรอแมงงูนี่นะ เหมือนที่ชิดนะ
มันก็เป็น อันนั้นเหรอ เขาเรียกว่าอะไร
หัวยอนไปไหนละ เห็นหัวยอนหน่อย
บ๊ายบา
โอ้มีสวนน้ำอยู่ข้างบนครับ อ๋อเป็นที่ฝึกดับเพลิงด้วยแล้วนี่ เป็นสถานที่ฝึกอบรม เจ้าหน้าที่นะครับ อ๋อสถานที่ฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ดับเพลิง มาดูรถดับเพลิงครับวันนี้ รถดับเพลิงเกาหลี <laughs> มันเป็นสถานที่ฝึกอบรมนะครับ ให้กับเจ้าหน้าที่ หรือว่าใคร อยากมาอบรมเขาจะมีการฝึกอบรมให้นะครับ บรรยากาศรอบๆครับ สถานที่ฝึกอบรมให้กับเด็กๆไปเฮยอนไป วันนี้มีเด็กมาอบรมด้วยนะครับ มาเข้าร้านกาแฟอีกแล้วครับ เพิ่งไปกินน้ำสตรอเบอรี่มาเมื่อกี้นะครับ สวยสวย บรรยากาศในร้านนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
네. 와플은
อันนี้อย่างฮอทดอกนะ กินฮอทดอกดีกว่า
ไม่เอาเค้กอันนึงได้ไหม เค้กคือฮานา
เอานี่ให้ด้วยฮอทดอกเนี่ย กำลังสั่งน้ำกันนะครับ
กินได้ไหม
นั่นนะอย่างหมูตัวนั้นนะง่ายๆนะ <laughs> อย่างบลูเบอรี่สมูทตี้อย่างนั้นนะ
เอาสตรอเบอรี่กัน
เอ๊ะสตรอเบอรี่มีก็ เอาสตรอเบอรี่ก็ได้
มีไอติมด้วยนะ
녹차 라떼 있어요. 시원하게 드려요?